ทีเด็ดวังหินพี่น้องบั้งไฟแสนขนาดทอหาเนาะ
ทีเด็ดวังหิน
ทีเด็ดวังหิน อ่าทีมงานสร้างกัน
ครับควบคู่กับการผูกล็อกหางครับ
เต็มฐานเลยเนาะพี่น้องกำลังซอยกันล็อกหาง มัดหางเนาะ
ครับทางทีมงานของหนุ่มเมืองสร้างขยับเลยนะครับหนุ่มเมืองสร้าง
กำลังล็อกหางมัดหางซอยกันพี่น้อง บรรยากาศคำคอยและแรงงานบุญบั้งไฟบ้านหนองผักแว่นเนาะพี่น้องตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับฐานที่ ฐานที่สองนาทีของอิสระสาธุนะครับ
อ่ามามาคุยกับปัจจัยฐานหนึ่งด้วยเอากลับไปคุยกันเร็ว
อันไพ่ดำนี่พอบอกไพ่อีกบางหนึ่งของเจ้า
อ่าเมาที่ดี มาไพ่ให้เราบางที่สองถือมาต้มไล่ขามันแก่เมียเรา
ยับแสนที่ดีขึ้นมา
อืม
ครับแสนที่ดีขึ้นมาต่อที่เด็ดว่างหินเด้อแสนที่ดีนะครับ
อ่าเข้ามาเลยแสนสิริ
ครับแสนที่ดีรอต่อที่ขึ้นมาต่อที่เด็ดว่างหินเลยนะครับ
มาต่อ ลอยลอยไปบังกันสร้างที่เด็กกันนะลอย โอ้ย นี่เราเฮ้ย เอาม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 าคุยกับปัจจัยตั้งที่เหลือตั้งหินกัน มาคุยกับนายกหน่อย
บ่
อ่าพยัคฆ์บุรพาลงน้อมหลักกันเข้ามาครับ
ครับทางอิสระสาธุเตรียม อิสระสาธุเข้ามานะครับพยัคฆ์บุรพาเตรียมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งที่เด็ดวังหินแล้วเป็นแสนสิรินะครับ หลักการลงเมืองสร้างครับนาจะเหลือบอกไฟอยู่ซ้ำนี่นะครับที่แจ้งความประสงค์ว่าสิจุดนะครับ มาทางเพชรเส้นแก้วกับมาแจ้งแล้วบอจุดนะครับ เทพบอยยอดบล็อกตามยอดบล็อกเป็นไปตามเป้า ถอนโตนะครับ จะขึ้นซื้ออย่างน้อมืออื่น ด่าน้ำมึงคักได้ด่าเด้อ ฝากด่าน้ำมึงคักอื่น ครับอื่นตุ่มพี่ตุ่มน้องไปทางบ้านวังเขนะครับ ครับเสียเอสแจ้งเส้นทางพี่น้องในเด้อเสียเอสนะครับแจ้งเส้นทางพี่น้องแน่ยังอยู่บ่ ฮะ ประชาสัมพันธ์ยืมไม้น้ำผ้าดำมันก็ได้บอกเส้นทางพี่น้องแน่ แลนเส้นเส้นข้างโรงพยาบาลนะครับ แม่นบ่ พี่น้องตั้งยโสกะแลนมันคำแดงมาฮอดบ้านนาทม กะเลี้ยว เลี้ยวซ้ายนะครับ ตามนั้นเด้อ ออกจากดีก็ที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับแต่ว่ามืออื่นต้นทาง ต้นทางมืออื่นพี่น้องเพื่อนนอนบ้านนะครับ มาตัดทางทาง อันมุ่งหน้าเขาเส แลนเส้นทางโรงพยาบาล เขาเอิ้นว่าเส้นเสลภูมิคำโพนสูง ครับเส้นที่มันที่ผ่านมานี่แหละแต่ว่าเข้ามาบ่ฮอดนะครับฮอดก้อนฮอดบรรณทม แม่นเด้เนาะ ทั้งเสียเอสท่านกลับฮอดบ้านมือแรงกะไปยืมไฟน้ำบอลล่ำไฟรอกระเทยนั่น ขึ้นฟ้าเอิ้นแม่ค้าเลยเด้อเพราะว่าแม่ค้าเพิ่นออกจากนี่ก็สิค่ำพอดีนะครับ นั่นละเอาไฟนั่นละไปรอเพิ่นปุ๊บวับปุ๊บวับนะครับ ครับตอนเน้นแต้นติดไม้ติดมือเลยเด้อพี่น้องปลาทูล็อตนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ปลาทูล็อตนี้โอ้ยตัวใหญ่ตัวเป้ง รสชาติสุดยอดว่ามันให้ก็ตัวปลานิ่นนะครับ
บรรยากาศคำคอยร้อยแรงนะพี่น้องเนาะงาน บุญบั้งไฟบ้านหนองผักแว่นเนาะ บั้งไฟสามสิบกว่าบั้งพี่น้อง
อาสร้างจากสู่ยี่สิบห้าห้าสิบห้าผู้ใดต้องการมา มามามา
แสง
สร้างจากสู่ยี่สิบห้าห้าสิบห้า
แสงเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆแล้ว
มันมืด
ผู้ยังผู้ยังแถวสี่แปด อ่าขอให้พี่น้องฟังมองมันฆ่ากันอยู่บางนี้ละ
บั้งไฟได้หลายอยู่ในช่วงบ่าย
อืม
บ่ายสองทีนี้ก็จังเร่ง
มื้ออื่นก็สิบ่ปานใดดอกมีฐานเดียว
อืม
อืมฐานเดียว
เที่ยงครึ่งยังไปเลย
บั้งไฟฐานเดียว
เที่ยงครึ่งยังไปเนาะไฟบ่เร่งอยู่แล้วเที่ยง
อืม
ขยับเลยขยับเลยมันคำ
ช่างไม่ต่อย
ไปบ่บ่
ช่างไม่ต่อยพี่น้องบังเนาะ
ทีมงานของทีเด็ดวังหินนะครับ
ทีเด็ดวังหิน
ช่างไม่ต่อย ครับแสนสิริขยับด้วยนะครับ แสนสิริขยับมา
อ่าบั้งไฟฐานที่สามนี่เนาะ หนุ่มเมืองช้างนะพี่น้อง บั้งนี่ บั้งนี่บ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องมันค่ำแล้วเนาะถ่ายบรรยากาศ
ตอนนี้ใครผู้ใดนะเป็นคนมาถาม
บรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆเนาะ หนุ่มเมืองช้าง
มังกรดำ
อ่ะมาตอนนำเจียสิบ
ใช่ ของผู้ใดเงินผู้ใดอยู่น้ำเจ้า มีใคร
อันเป็นเหรียญบ่ซัก บ่เหรียญบายบายเอาทุกจุดต้องมองปลอดภัย กระเชิญกระทึก
ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกไกลๆได้หลายๆขอให้ทีมงานทีเด็ดวังหินจงโชคดี
สาม สองหนึ่ง ไป
ไปลูกไป ดันไปลูก
หมุนออกไปได้ดีหยุดดันไปต่อได้นะครับ กำลังมันดี เลยไปต่อได้
นะว่าไปก่อนเด้อแต่มันถือขวดคักแล้วล่ะ
ล่างไปโลกล่างไป ล่างไปอีก ล่างไปล่างไป หน่อย สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด หมดเลยบ้านนี่ อืม อืม รถแลน ดูดจะเบาเลย อ่าโอ้ยเต็มมันไฟแบบในบ้าน อืม
กับอยู่ในขาวบางๆครับ กลับมาผีกมาวนตีลังกา หมุนตีเป็นวงสิบแคบเบิ่งกันไปนะครับยังว่าสรุปเด้อ ครับเพราะว่าเป็นบั้งไฟ พุทธนะครับ ต่อมาสิมีอาการเปลี่ยนแปลงบอนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ ถือว่าประคองตัวอยู่ครับตอนนี้ หัวเอียงน้อยๆแต่กะวนรับได้ครับเบิ่งกันไป ด้านซ้ายของขาวบางๆนะครับ ทิศทางลงใน ที่โล่งอยู่ดอกบางนี่ ดูกันไปเรื่อยๆยังไม่สรุปครับ ร้อยสามสิบผ่านไป ขับลงบ่อไก่ครับบางนี้ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ตามจากควันสุดลงมานะมันสิมี ขาวบางๆนะครับ ครับให้ความสนใจน้ำเด้อนะครับ ให้ความสนใจน้ำเป็นเบรกขวางใดขวางใดแต่เป็นหุ่นที่จะมีน้ำหนักแน่นะครับ เป็นหุ่นที่มีน้ำหนัก การลงบ่อเนียนเด้อ ครับการลงบ่อค่อยงามครับ
มันเป็นบั้งไฟรวบพอกระเทิน
ครับขวางได้แต่ก็เป็นหุ่นที่มีน้ำหนักนะครับ ครับเบิ่งกันไปครับของไงมันสิดีไปหนาบอ
เบิกกันไป
ร้อย แปดสิบผ่านไป ครับได้ขาวย้อนๆนั่นเด้อที่อยู่ใต้ควันลงใต้ควันสุดลงมาครับที่มีขาวน้อยๆย้อนๆนะครับ หางอยู่ทางด้านซ้ายเลื่อมภาพเลื่อมภาพมาจุดนั่นนะครับ ให้ความสนใจนำ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ไฟยังอยู่สูงอยู่เนาะ
กำลังได้สองร้อยห้าคะแนน หันมาดูหันมาดู ในป่าดำเงินครับสลับกับขาวบางๆ ครับกำลังได้สองร้อยสามสิบนะครับ เบิ่งเด้อ สองร้อยกับ สี่สิบผ่านอีกร้อยหนึ่งได้บ่ไหมความสนใจด้วยนะครับ ขวางได้แต่เป็นรูปมีน้ำหนักเบิ่งกันไป ขาวบางๆไล่ๆบางๆเบียดท่ามาทางฝั่งซ้ายนะครับ สองร้อยหกสิบผ่าน ครับมันเป็นบั้งไฟ ที่รวบๆกระเทินนะครับ เบิ่งกันไป อืม ตาหวานกำลังยางอยู่ ให้ความสนใจเด้อ ครับอยู่ในพื้นขาวๆครับสามร้อยผ่าน จ่ามาจะจริงจ่ามาจะจริงจ่ามาจะจริงจ่าสิบวิผ่าน เจ้าก็จะเอาหลาย ครับกำลังสิมาหาเส้นทางขาวเด้อ เส้นทางขาวเตรียมสามสิบพัน
หกสิบประมาณหกสิบ
เลขไหนก็เด่นจักว่ากันว่าเจ้าเจ้าเด่น
เจ็ดสิบ
หืม
เจ็ดสิบปลาย
มันก็สิมันก็สิเจ้าตัว เป็นควบเจ้าละ ครับกำลังได้ ห้าสิบนะครับ โอ้เก่งอยู่เด่นนี่เนาะ
เก่งแล้ว
ครับ ยังทำเวลาครับ
เจ็ดสิบเนาะประมาณ
ตามลงมา
ประมาณเจ็ดสิบ
เออ สามร้อยหกสิบคะแนน
สามร้อยหกสิบมาถึงสอง
อ่าพี่น้องมาคุยครับอ่า